แห้งขนาดเลย
กำลังโซกันเรื่องเลขบ่
มาแต่ทางใดล่ะหนอมแห้ง
ยังไข่ตัวเฮาออกก่อน ถ้าจังซั่น
ฮะ
ตอนนี้ยินเลขดังมองได้ไป
มาอยู่แถวโคราชพุ่นนะเพิ่นนี่ว่าอยู่บ้านหยังนึง เบิ่งเงิน
เจ้าได้เบิ่งคลิปหนูบ่เนี่ย
เบิ่งนำบักเที่ยงน้อยเปิดเบิ่งห้วย ก็มาไกลเติบ
มันสิมีขี้มีกำยังคำบ่เบิ่งน้ำหมู
บ่ <laughs> กะไปหลายบ้านตัวเนาะ
แต่ว่าเป็นบ้านนอกเนาะ
ไปอันเดียวมันบ่น่าดู
คันได้ยินว่าเลขดังมองได้ก็ไปเบิด
ติ
คันมองได้เขาให้สัมภาษณ์การที่เฮาสิไปน่ะ ว่าตรงไหนเขาให้สัมภาษณ์เขาเต็มใจ
ให้สัมภาษณ์อยู่ว่าจะ ฟังผู้สิเว้าฟัง กูนี่สิเว้าฟัง
เว้ามา
ให้สัมภาษณ์อยู่ว่าแต่
แห้งขนาดเลย
กำลังโซกันเรื่องเลขบ่
มาแต่ทางใดล่ะหนอมแห้ง
ยังไข่ตัวเฮาออกก่อน ถ้าจังซั่น
สลับไปสลับมาสิ
ว่าจะได้ก็บอก
มันตรงกันนะหน้า
ธรรมชาติ
ตรงกันกับผู้ใด
เฮาปัด ปล่อยก่อนไข่อยู่มันอันนั้นทั้งเขามัน963 ทั้งเฮามัน 369มันก็กลับไปกลับมามันก็เขาเรียกเฮาคือ
โอ้ยตัวเดียวกันล่ะหักซับไปซับมา
มันก็เลขตัวเดียวกัน
เก่า
963 369ตัวเร็วเดียวกันเพียงแต่สลับคนละตำแหน่งเนาะ
มันก็ตัวเดียวกัน
อาจารย์ไหนล่ะ
อาจารย์เอียงอ่ะอาจารย์เอียงอ่ะคือบ่ฮู้อาจารย์นะ แต่เขาบ่
อาจารย์น่ะก็สิรอดว่าอาจารย์ยุคปอย เบิ่งลักษณะแล้ว
จังว่าเฮาปล่อยก่อนหมู่ได้ผลน่ะได้การน่ะ
ข่อยบอกแล้วว่าให้ปล่อยก่อนมันจังสิบ่เป็นอันนั้นเขาจังสิบ่ได้ว่าเลขเขา
บ่บาดนี้งวดที่มาจักสามมือเลขออกจังสิปล่อยบัด
นี่ก็บ่เป็นแล้วมันบ่ได้เจ้าให้เฝ้าปล่อยหยังวะ
เมื่ อเช้านี่ก็
อีกสามมือเลขออกจังปล่อยมันดังไปเลย
น้องมามื้อเช้า มันก็มาถามเลข ก็เลยบอกมันไป
น้องมาจากบ้านไหนก่อนคุณพ่อ
ให้เขาก็ว่าเอาเลขเขาแล้วเนาะพ่อ
เอฟซีมันออก
จากบ้านบึงบ้านบึง
ว่าก็สร้าง
จาก
มันมาถาม
ฮะ
บ้านบึงเบิ่ง
บ้านบึง
ก็สร้างที่เป็นหยังเฮาบ่ได้
แสดงว่าปล่อยเรียกออกไปนี่มีคนพี่น้องมาหาหลายเลยแม่นบ่
อันนี้นะ
มาหลายแล้ว
ครับ
มาหลายแล้วก็บอกเขาเจ้านั่นล่ะโตลงอันนั้นไปนั่นล่ะ
เบิ่งในคลิปนี่บ่มั่นใจแม่นบ่เบิ่งในคลิปบ่มั่นใจต้องมาได้รับจากปากคุณพ่อเลยแม่นบ่
บาดนี้ไปมันก็
กับแม่ค่ะ
เน้น
กันมันเข้าตรงกันเขาจึงนำด้วยทั้งขอนแก่นก็ได้ เขาเรียกเขาเรียกอาจารย์ยุทธนี่ไง
บาดนี้ ไป สามล้อย่อยเนาะมื้อวันศุกร์วังหัน
ว่าจังไดพ่อ
บาดนี้รถแล่นฮอดกลางทางบาดนี้อันเมียอันนี่มันแจงบอกมันตายนี่บอกมันตายเห็นบ่
โอ้ยอีน้องอีน้อง
ยายนุ่ง
ยายน้อง
เขาเจ้าว่าจังได
ซื้อ ให้ซื้อเลขให้
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยเอาด้วยเลยเขาไปซื้อ ตัวละ20ใบ ตัวละ20ใบหรือตัวละ50ใบเขา หักซื้อเบิดทุกอันเลยได้รอบกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
ค่ะ
นี่เรียกอยู่
เขาซื้อได้
โอ้เขากลับไปก็มา
เขากลับเบิดทุกตัวเลยเขาเจ้ากลับมาฮอด
ค่ะ
ซื้อหน้าซื้อหลัง
สามตัวเนาะมันก็วนได้เนาะมัน
9339 เขาก็เอาเด้
ครับ
หน่อยๆนึงบ่ได้หลายเนาะ
เขาสิเรียน
เพิ่นกันไว้เนาะ
กันเลยเป็นตัวกันเขาอะนะ
ครับ
บักกันอยู่นอกกันโทรมาว่า เดี๋ยวผมสิเอาเงินไปให้ดอกเอาซื้อให้ผมก่อนว่า
โอ
จะสิอัน้ หลานนั่นยายนุ่งนี่ล่ะ
เออแม่นแม่น
เพิ่นฝากซื้อบ่พ่อ
ฝากซื้อ
ซื้อเลขพ่อยุทธนี่บ่
ซื้อนี่ล่ะซื้อเลขพ่อยุทธนี่ล่ะ
เขาเจ้าซื้อ
มันแจ้งกระถากันแล้ว
ถ้าคือกัน
เขาเจ้าซื้อหลายแม่นบ่
ซื้อหลาย
ไทบ้านเฮาบ่แม่นซื้อหมดบ้านหมดแล้วบ่
เต็มเบิดแล้วห่วย
เบิด
เต็มเบิดแล้วก็ว่า
บ้านบึงบ้านแจ้งบ้านเฮานี่เบิด
ไปจักใบละน้อม
บาด ของผมที่ก็ได้สมควรอยู่นั่นล่ะบาดนี้อัน
<laughs>
บาดนี้เบิ่งได้ว่าสิอันเว้าหยังก็บ่ฮะ
เอาอย่าง
บาดนี้อันมีอันบักนิ่มนั่นบอกเลย
เออ
ผู้ใหญ่หนอม ข่อยสิเข้าไปหาหมู่เจ้าเด้องวดนี่ให้ข่อยเข้าเลยวางซั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมู่ข่อยสิเอา เงินเอาของขวัญนี่หยังไปให้ที่พร้อมกันนะ
ครับ
ซุ้มที่เฮาแจกตัวเลขเขาไปนั่นที่เลขาแจกไปแล้วแม่นบ่
พร้อมออกมาให้ เลขาแจกไปแล้วก็เลยเราพากันคุยกัน
อย่าให้เขาเอาเหล้ามา ให้เอาน้ำ
เรายาวมาเด้อเพิ่น
เอาน้ำซื้อๆ
ครับ
บ่อยากให้กินปานใด
มาก็ได้ ได้ยินบ่เนาะ
เอี้ยนั่นบ่อยากให้กินปานใดข้อยก็เลยวาง
อาจารย์ยุทธเรา
อย่าเอาดีกรี
ซี่
เศร้าเราแล้วอย่าเอามา
มาให้อาจารย์เด้อ
ถ้าเป็นเงินเป็นหยังนี่รับ
เป็นเงินเป็นน้ำเปล่าน้ำหยังได้อยู่
น้ำเปล่าน้ำอีหยังนี่ก็ไข่อยู่
เลขากับฉลาดนี่แหม กันเราใส่ขวดโคกไปขึ้นน้ำ
ใส่เอ็มร้อยมาจังสิ
เลขาก็บ่กิน
เลขาแห้งบ่กินเลย
บ่กินเลขาบ่กิน
กูสิให้ฮอดเลขา
อย่ามาให้เลขาเลขาบ่กินเหล้า
อันบักยุดเมาเหล้าแสดงว่าเลขา
สูบแต่ยาเราบ่กินน่ะนะ
รักษาบ่นั่น
ฟังหมู่เจ้าต้องดูแลอาจารย์ได้จะมาให้อาจารย์กินเหล้านอกมาหนีจังได๋จะเอาเลขมาแต่ไสวานี่ตาย
กินเหล้าเนาะ
เมื่อผมบอกมา
พอดี
หามื้อนั้นผมเอาเงินมาให้เพราะว่าเขาเอามาให้ผมผมก็ได้เอาเงินมาให้
ค่ะ ค่ะ
โอ
โอ้ค่ะ
เป็นของเมาผมบ่เอามา
้เป็นค่าบูชาอาจารย์
กับผู้
คารวะอาจารย์เนาะ
นี่ผู้ปล่อยเนาะ
บัดนี้
บ่แม่นเอามาบาทได้เสียนได้ขาเอาบ่แม่นได้ขาบ่เอา
ครับ
โอ้ยนับถือเลขา
ครับ
เสียเอาให้นี่เลย
ค่ะท่านผู้ชม
ให้อาจารย์เลย
ค่ะ
จังว่ามายามไหนนี่สิปล่อยเลยปล่อยเฮาก็บอกไป
ค่ะ
เอาตังให้อาจารย์อาจารย์ไปเปลี่ยนเป็นขวดโค้ก
อาจารย์แปรรูปไปเลยอาจารย์
<laughs>
แย่ลูก
ต้องเอาให้เสมียนบ่นี่เปลี่ยนตำแหน่งรับเงิน
แย่ลูก
ยายแดงเราไปวัดป่าดูไปถามว่าได้ตัวไหนมันตรงกับเฮา
เดี๋ยวจะเฝ้า
มันสิ
ให้พ่อถนอมฟันธงให้หนูนี่แฟนคลับเขารอนี่เขาอยากให้พ่อฟันธงตัวเลข
ผมฟันธงไปแล้วผมมักงวดนี่นะผมมัก96
ของ เซียน
96
96ที่สุด
96ที่สุดผมมักเลยนะเลขผมมัก
เอา3 ตัวบอกแน่เลขอันพ่อยุทธตัวใดบอกท่านผู้ชมอีกสักรอบนึง
โอ้ก็
369
369นะครับเนาะ
369
ย่ำ 369
บอกคือกันหมดทุกคนอยู่บ่ครับ
ครับบอกคือกันเบิด
บอกนึกว่าพี่น้องทั้งอื่นมากก็บอกตัวหนึ่งโมเมนต์บอก
เบิดทุกเจ้าเลย
รับไปซับมาลูก
บอกตัวเดียวเลย
บอกตัวเดียวกันนี่
บ้านเฮานี่มีจากหลังคาเรือน
ครับ
บ้านเฮานี่ห่วยหลายอยากเบิด
บ้านเฮานี่
บ่อย
พุ่นเด้อบ้านเฮาซื้อ
บัดนี้ให้ถามแน่อันหลายๆหลังคาเรือนนั่นอันจักเปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงโชคลาภกับพ่อยุทธ
มันมีผู้หนึ่งไปบอกมื้อเช้านี่
ว่า
ถ้าแม่นถูกนี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างนี่หยัง
อีหยัง
บ้านนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นอยากสร้างนี่หยังอ่ะหน้านี่
สร้างกุด ยิงกุดไปเลยว่ะ
คนบอก บอกมื้อเช้านี่นะ
อีหยังกุดอีหยัง
โอ้ให้อาจารย์อยู่อาจารย์ว่ามีหมองอยู่น้ำท่วม
เออ
อยู่ไส
มีคนบอกผมมื้อเช้านี่
โอ้เข้าใจแล้ว สมมุติว่าคันถือเลขชุดนี้คันผู้ใด
เออถ้าถือเลขชุดนี่ให้หน่อยให้หลายบ่ว่ากันน่ะนะมาทำบุญนำกัน
เอาง่ายๆคือสิให้ทำบุญกับพระอาจารย์วัดบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ที่เว้าอยู่นี่
ครับ เพิ่นเออเพิ่นอยากให้สร้างอะนะ
ซื้อวัดซื้อหยังก่อนซื้อวัด
สร้างเป็นชื่อ
อินทรวิหาร
วัดอิน
อินทรวิหารบ้านหนองไผ่
เออบ้านหนองไผ่
วิหารบ้านหนองไผ่ค่ะท่านผู้ชมมีโอกาสได้ซื้อผ้าไปเบิ่งไปถ่ายอยู่เคยถ่ายลงอยู่
แต่น่ะ
โอ้ยสาธุน้ำเด้อ
เขาเจ้าบอกเมื่อเช้านี้
เออนั่นล่ะก็ว่า
ว่าเทิง
ไปเบิ่งวัดมันมีกุดไม่ยังห่วย
จังว่าอาจารย์ยุทธก็
ขอให้ถือตลอด
คือสิฮู้แล้วนะนี่อาจารย์ยุทธนี่ล่ะบอกมาก่อนน่ะนะบาดนี้เขาเจ้าก็เลยมาบอกเลขา
มันม่อนเนี่ยมันเบิ่งตามรักมันเป็นกุดของเอาดินมาใส่เป็นโน่น
ถ้ามีโชคลาภจะมาร่วมทำบุญนำ
ถ้ามี โชคลาภ
ครับ
มีโชคลาภก็มีให้ถือตลอดเดี๋ยว
เอาคันมีโชคลาภให้แฟนคลับร่วมทำบุญซอย
เออ สร้างกุด
โอ้ย
สร้างกุดสร้างหยังต่อออกอันนั้นหน้าให้มันเป็นตะอยู่จักหน่อย
นะคะ
ครับ
เฮ็ดที่พักสงฆ์ให้เจ้าอาวาส
เออ
เพราะว่าน้ำท่วมเพิ่น
แต่บ้านก็ยินดีนำเด้ล่ะ
เออชาวบ้านก็ยินดีนำเด้บาดที่
ครับครับโอ้สาธุ
แต่ว่าอันนี้อันบ่แม่นว่าเว้าดอกเดี๋ยวสิมีโอกาสสิไปถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งถูกหรือไม่ถูกบางคนเขาก็ทำอยู่แล้ว แต่เราเป็นสื่อนำเสนอ นี่เราจะไปถ่าย
จังว่ามา
เรื่องโชคลาภนี่เป็นอีกต่างหากเรื่องทำบุญก็เป็นอีกต่างหากเด้
นี่มันน้ำท่วมของเพิ่นอยู่
แต่ถ้าเขางวดนี่นี่บ่ได้ผล ได้ผลเลย
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เอาบอกแฟนคลับดู
ร้อยคุณน่ะเนาะมั่นใจ
100% โตนี่ละ
คัน
โตนี่แล้ว
ครับ
คัน100%ก็สิบ่ได้แฟนคลับก็ต้องทำบุญนำ
ไปคุยกันอยู่ในบ้านมื้อเช้านี่ก็ว่ามั่นใจคักบ่เลขาห้วยมั่นใจคักแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มั่นใจนะคะท่านผู้ชม
มั่นใจตัวไหนก็บอกเขาเจ้า
บางคอย
96มั่นใจคักกันนะ
369แล้วแต่ตีกลับเอาเอง
แล้วแต่สิตีกลับ
ค่ะ
ต้องไปกลับมานะ
อย่าลืมไปกลับ
เอออย่าลืม
ไปบ่กลับตับสิแตก
นั่นล่ะมันแตกแน่นอน
ให้พิจารณาเอาบัดนี้พ่อบัดนี้นั้นว่าให้ไปเบิ่งตัวเลขที่ว่าย่านมันตรงกันนี่ไหม
เออ
จะให้พ่อพาไป
เออไปได้อยู่
เนาะ
ครับ
ไปได้พาไปได้
ตัวเลขเก่าบ่พ่อ
ตัวเก่าบ่เปลี่ยน
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงแม่นบ่ค่ะ
บ่เปลี่ยน
ย้ำคือเก่าเนาะ
ย่ำคือเก่า
แฟนคลับว่าให้มาถามพ่อหนอมชัดๆเลย
มาเลย
มั่นใจ
มั่นใจ
369 ชอบที่สุดคือ
96
96 ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
9669ตีกลับไปด้วย
9669 ไปแล้วอย่าลืมกลับกลับแต่ได้ไม่แตกเด้อท่านผู้ชมเอาเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
ครับครับครับ
ถ้าไผถูกหวยรวยเบอร์งวดนี้จะได้ร่วมทำบุญนะคะ
ร่วมทำบุญ
วัดอินทรวิหารบ้านหนองไผ่ เดี๋ยวแอดมินสิไปทายถ้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันว่าพระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นอยู่จังไดคือว่าน้ำท่วมแม่นบ่พ่อ
ท่วมตัว
โอ้
เข้าใต้ถุนเต็มมืดแนวน้ำ
โอ้ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสิให้พ่อนั่นล่ะพาไปเบิ่ง ไปถ่ายลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลย นะคะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม พ่อถนอมเน้นย้ำตัวเก่านะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปติดตามอันอยู่วัดนะคะ แล้วก็สิไปหายายแดง กดไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ถ้าคลิปใดมาท่านผู้ชมก็เข้าไปติดตามรับชมนะคะ
ไปเบิ่งยายแดง
ตีกลับไว้ ไปกลับด้วย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาติดตามตัวเลขโชคลาภกับพ่อถนอมนะคะ เลขาของเซียนยุทธนะคะ เพิ่นก็บอกว่าบ่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ 369 369 นะคะ เน้นที่สุด เน้นที่สุดตัวใดก็พ่อ เน้นที่สุดตัวใดก็
96
96 ค่ะท่านผู้ชม 96 คือตัวเน้น แต่ว่าไปอย่าลืมกลับ ไปอย่าลืมกลับนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโรคร้ายโควิดนะคะ อย่ามากล้ำกรายนะคะ ขอให้โชคดีมั่นหมานนะคะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อน ตอนนี้ก็คืออยู่สวนยางของตายุทธนะคะ ขอตัวลาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ